โอเค สวัสดีครับผม แล้วก็วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ กับช่อง You SK นะครับผม แล้วก็วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการนะครับผมของใครนะครับที่ไม่สามารถเชื่อมต่อบัตรเดบิตกับ Paypal ได้นะครับผมหรือบัตรเดบิตเราเนี่ยไม่สามารถชำระเงินต่างประเทศหรือในประเทศได้นะครับผมวิธีการที่จะทำให้มันชำระเงินได้นะครับผมก็คือทำตามนี้ได้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมให้เราเข้ามาในแอปของ SCB นะครับผมให้เรามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผมตอนนี้มันยังไม่แสดงนะครับผมก็คือการ์ดของฉันนะครับผมก็คือบัตรเดบิตของเรานะครับผมก็คือให้เรามากดเพิ่มตรงนี้ก่อนนะครับผมคือให้มาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็มาที่การจัดการบัญชีนะครับจากนั้นก็เพิ่มบัญชีนะครับผมโอเคพี่จะไปอย่างรวดเร็วนะครับผมตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับผมแล้วก็กดยอมรับนะครับโอเคจากนั้นนะครับผมก็คือเขาจะส่งเลข OTP มาทางเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมกดถัดไปนะครับผมตอนนี้ส่งมาแล้วนะครับโอเคนะครับผมหลังจากที่เรากรอกรหัสปิงมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นเลขบัตรของเดบิตของเรานะครับผมของบัญชีที่เราใช้อยู่นะครับผมโอเค กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีแบบว่าตัวเลขนะครับผมที่มันหายไปนะครับผมที่มันเว้นเว้นอยู่นะครับผมให้เรากรอกให้ถูกต้องนะครับผมตามหน้าบัตรของเราเลยนะครับโอเคจากที่เรากรอกเบอร์อะไรเรียบร้อยนะครับผมกดถัดไปนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็เพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือบัตรเดบิตของเรานะครับผมโอเคนะครับผมกลับไปที่หน้าหลักนะครับ โอเคแล้วก็มาที่เดิมนะครับผมโอเคตอนนี้มีแล้วนะครับผมก็คือบัตรเดบิตและบัตร ATM นะครับผมกดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมเขาจะสอนมาช่างมันนะครับกดถัดไปนะครับเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ให้เรามาที่บริการอื่นๆนะครับผมแล้วก็เราเห็นที่สีม่วงตรงนี้ไหมล่ะครับผมที่มันเขียนว่าระงับการชำระสินค้าบริการออนไลน์ในประเทศและต่างประเทศนะครับผมทั้งสองอันนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะชำระเงินด้วยบัตรเดบิตของเรานะครับผมในต่างประเทศหรือในประเทศนะครับผมให้เรากดสีม่วงออกนะครับผมก็คือกดใช่นะครับผมโอเคนะครับผม นี่นะครับผมแค่นี้เราก็สามารถใช้บัตรเดบิตของเรานะครับผมเชื่อมต่อกับบัญชี Paypal ได้แล้วนะครับผมแล้วก็สามารถชำระเงินต่างประเทศได้แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะระงับนะครับผมให้เรากดให้มันเป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะครับก็วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใครทำได้หรือไม่ได้นะครับผมฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้พี่สอนเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยาฮู